โหรลักยิ้มทักสะดุ้ง น้ำท่วมยังไม่จบ อาเพศดวงเมือง จับตาแผ่นดินสะเทือน สายฟ้าฟาด ท่านผู้ฟังคะ เหตุการณ์น้ำท่วมกำลังจะคลี่คลาย ให้คนไทยได้หายใจโล่ง แต่ล่าสุดโหรลักยิ้มพูดถึงน้ำท่วมหนักที่ภาคใต้ณขณะนี้ โดยมองว่าเป็นความอาเพศของดวงเมืองบางประการ ที่มันจะเกิดช่วงปลายปีอยู่แล้ว แต่จริงๆก็ถือว่ายังไม่ครบ เพราะถ้าดวงเมืองส่งกำลังอาเพศแบบร้ายแรง สิ่งที่ทำคือแผ่นดินสั่นสะเทือน อสุนิบาตหรือสายฟ้าจะส่งกำลังแรงมาก พร้อมพูดถึงกรณีครั้งก่อน ที่มีข่าวตรวจสอบคุณกันจอมพลัง ก็ตรวจสอบกันไปในเรื่องของงบการเงินหรืออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถขาดคนที่ลงไปช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนที่ลงไป ก็มีทหาร มีคุณกันจอมพลัง มีมูลนิธิต่างๆ ส่วนเรื่องตรวจสอบมองว่าตรวจสอบได้ แต่ถ้าเขาเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์แล้ว เราควรไปหาเรื่องคัดค้านหรือไม่ ตอนนี้คนที่ตรวจสอบที่เคยแขวะได้ลงไปช่วยชาวบ้านบ้างไหม นี่คือคำกล่าวของโหรลักยิ้มค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย ความเชื่อเรื่องดวงเมือง เป็นเสมือนลมหายใจลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกเหตุการณ์สำคัญของสังคม จากการสถาปนานครรัฐ การรบพุ่ง การเปลี่ยนกษัตริย์ การขึ้นลงของเศรษฐกิจ ไปจนถึงภัยธรรมชาติที่กวาดล้างทั้งชีวิตและทรัพย์สิน คนรุ่นก่อนมักมองว่าทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกับชะตาของบ้านเมือง ทั้งฟ้าดิน ดาวเคราะห์ และแรงกรรมของผู้คนในแผ่นดินเดียวกัน ด้วยเหตุนี้คำว่าดวงเมืองส่งกำลังอาเพศ จึงไม่ใช่เพียงถ้อยคำโหราศาสตร์ แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่ซ่อนความกังวล ความหวั่นไหว และบทเรียนที่ฟ้าดินต้องการสื่อถึงประชาชน ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศ ดวงเมืองหรือชะตาของประเทศ เกิดจากการตั้งฤกษ์สถาปนาเมือง เป็นเหมือนแผนที่ฟากฟ้าที่ถูกวางทับลงบนความเป็นจริงของโลกมนุษย์ ตำราโหราศาสตร์ไทยเชื่อว่า เมื่อขุนหลวงรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ดวงเมืองก็ถือกำเนิดขึ้นในนาทีนั้นเอง ดาวแต่ละดวงในจักรวาลจึงทำหน้าที่คลายภูเขาไฟที่สงบนิ่ง หรือปะทุขึ้นเป็นครั้งคราว บางครั้งให้คุณ บางครั้งก็ให้โทษ และเมื่อดาวบาปเคราะห์อย่างดาวเสาร์ ดาวมฤตยู หรือราหู เคลื่อนมาทับจุดสำคัญของเมือง จึงเกิดสิ่งที่โหราจารย์เรียกว่ากาลิกินีเมือง จังหวะนั้นเองที่ผู้คนเชื่อว่าอาเพศหรือเหตุมหาวิบัติอาจปรากฏขึ้น ท่านผู้ฟังคะคำว่าอาเพศเป็นคำโบราณที่มีความหมายลึกซึ้งกว่าความผิดปกติธรรมดา แต่หมายถึงเหตุการณ์ที่เกินคาด เหตุอัปมงคล หรือเรื่องราวที่ฟ้าดินส่งมาเตือนใจมนุษย์ ในสมัยก่อน อาเพศมักเกิดขึ้นก่อนภัยใหญ่เช่น ฟ้าเปลี่ยนสีผิดรูป สัตว์ตายหมู่โดยไร้สาเหตุ น้ำท่วมใหญ่หลังฝนตกเพียงวันเดียว ภัยแล้งที่กินเวลายาวนานผิดปกติ โรคระบาดลุกลามอย่างรวดเร็ว การแตกแยกของผู้คน การเมืองคลอนแคลน ปกครองไม่มั่นคง ผู้เฒ่าโบราณจึงมองว่าเหล่านี้ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือเสียงกระซิบของชะตาเมือง ในหลายครั้งที่อาเพศเกิดขึ้นทำให้ผู้คนหยุดคิด หยุดทบทวน ว่าฟ้าดินกำลังส่งสัญญาณอะไร และมนุษย์กำลังกระทำสิ่งใดที่เกินพอดี ทำให้ธรรมนูญของธรรมชาติเกิดความสั่นคลอน ช่วงเวลาที่โหรโบราณเรียกว่าดวงเมืองส่งกำลังอาเพศแบบร้ายแรง คือช่วงที่ดาวใหญ่ให้โทษพร้อมกันหลายดวง ทำให้บ้านเมืองเหมือนกำลังเดินผ่านสะพานที่ทอดอยู่ในสายน้ำเชี่ยว อาจเกิดปรากฏการณ์หลากหลายเช่น หนึ่ง ภัยธรรมชาติรุนแรง น้ำท่วมใหญ่ พายุเข้าไม่หยุด แผ่นดินไหว หรืออากาศแปรปรวนผิดฤดูกาล สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าฟ้าเป็นโทษ สอง โรคระบาดและความเจ็บป่วยของผู้คน โบราณเชื่อว่าอาเพศแห่งลมหายใจ เมืองสูญเสียพลังชีวิต ผู้คนล้มป่วย เป็นสัญญาณให้มนุษย์ถ่อมตน สาม เศรษฐกิจตกต่ำ การงานติดขัด ของแพงเงินฝืด ขาดทุนเป็นวงกว้าง ถือว่าเป็นอาเพศของทรัพย์ สี่ ความแตกแยกของผู้คนในชาติ เมื่อราหูทับเมือง โบราณว่าปากเมืองแตก ผู้คนทะเลาะแตกฝ่าย เกิดความไม่สามัคคี ห้า เหตุร้ายแปลกประหลาดเกิดถี่ขึ้น ไฟไหม้ อาคารถล่ม ฆาตกรรมสะเทือนขวัญ เกิดขึ้นต่อเนื่องจนสังคมหวาดหวั่น ทั้งหมดคือภาพของการมาถึงของกำลังอาเพศ ซึ่งไม่ใช่เพียงอำนาจจากฟ้าดิน แต่ยังสะท้อนถึงความเปราะบางที่สังคมสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว แม้ความเชื่อเรื่องดวงเมืองและอาเพศจะแฝงด้วยความหวาดกลัว แต่ในเชิงลึกแล้วเป็นความพยายามของบรรพชนในการอธิบายความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย เมื่อเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นพร้อมกัน คนไทยสมัยก่อนจึงไม่ได้มองว่าเป็นเพียงภัย แต่เป็นกระจกสะท้อนความจริงว่า มนุษย์อาจลืมความพอดี สังคมอาจหลงไปในทางที่ไม่ควร ผู้คนอาจละเลยศีลธรรม ผู้นำอาจลืมหน้าที่ และบ้านเมืองอาจต้องการฟื้นฟูจากปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนาน อาเพศจึงเป็นทั้งคำเตือน และจุดเริ่มต้นของการปรับตัว เมื่อฟ้าดินให้โทษย่อมต้องมีวันให้คุณ เมื่อเมืองผ่านพ้นเคราะห์กรรม ยามที่ดาวเริ่มผันเปลี่ยน สังคมอาจได้บทเรียนและพลังใหม่ในการสร้างบ้านเมืองให้มั่นคงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ท้ายที่สุดไม่ว่าดวงเมืองจะส่งกำลังอาเพศ หรือส่งโชคลาภ ดวงดาวก็เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความไม่เที่ยง ที่ครอบงำสังคมมนุษย์มาตั้งแต่โบราณ สิ่งสำคัญกว่าการมองฟ้าดิน คือการมองใจของผู้คนในบ้านเมือง เพราะดวงเมืองจะสว่างหรือมืด ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของประชาชนในชาติร่วมกัน หากมนุษย์ประคับประคองกันด้วยความดี ความเมตตา และความรับผิดชอบ แม้ฟ้าจะมน ดาวจะให้โทษ เมืองก็ยังสามารถรอด และก้าวพ้นอาเพศครั้งแล้วครั้งเล่า และนี่คือหัวใจของความเชื่อไทย ที่สืบทอดมาไม่รู้จบว่า อาเพศอาจเป็นเคราะห์ของบ้านเมือง แต่ก็เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษย์เช่นกันนั่นเองค่ะ